สิบ อันดับนามสกุลที่คนเกาหลีใช้มากที่สุด พร้อมความหมายมีดังนี้ หนึ่ง นามสกุล คิม กิม เป็นนามสกุลที่พบมากที่สุดในเกาหลี โดยมีประชากรมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศที่ใช้นามสกุลนี้ ความหมายของ คิม คือ ทอง หรือ โลหะ ซึ่งสื่อถึงความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรือง ประวัติความเป็นมาของนามสกุลคิมมีความหลากหลายและน่าสนใจ ต้นกำเนิด เชื่อกันว่านามสกุลคิมมีต้นกำเนิดมาจากหลายตระกูลที่แตกต่างกันในสมัยโบราณ ตระกูลคิมที่มีชื่อเสียงที่สุดคือตระกูลคิมแห่งคยองจู ซึ่งเป็นผู้ปกครองอาณาจักรชิลล่าในสมัยสามก๊กของเกาหลี ความหลากหลาย นามสกุลคิมไม่ได้เป็นเพียงแค่ตระกูลเดียว แต่ประกอบด้วยตระกูลย่อยกว่า สามร้อย ตระกูล ซึ่งแต่ละตระกูลมีประวัติและต้นกำเนิดที่แตกต่างกันออกไป ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ตลอดประวัติศาสตร์เกาหลีบุคคลที่มีนามสกุลคิมมีบทบาทสำคัญในด้านต่างๆ เช่นการเมืองการทหารวรรณกรรมและศิลปะ ความนิยมในปัจจุบัน นามสกุลคิมยังคงเป็นนามสกุลที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในเกาหลีในปัจจุบัน และเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในระดับนานาชาติ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจอื่นๆ เกี่ยวกับนามสกุลคิม การออกเสียง นามสกุลคิมสามารถออกเสียงได้สองแบบ คือ คิม หรือ กิม ขึ้นอยู่กับภาษาและบริบท การสะกด นามสกุลคิมสามารถสะกดได้หลายแบบในภาษาอังกฤษ เช่น คิม กิม คีม หรือคิม บุคคลที่มีชื่อเสียง มีบุคคลที่มีชื่อเสียงมากมายที่ใช้นามสกุลคิม เช่นนักแสดงคิมซูยอน นักร้องคิมแทยอน และนักกีฬาคิมยูนา สอง อี เป็นนามสกุลที่พบมากเป็นอันดับสองในเกาหลี รองจากนามสกุล คิม โดยมีประชากรเกาหลีประมาณ สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้นามสกุลนี้ ความหมายของ อี คือ ต้นพลัม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ความแข็งแกร่งและความอดทน ประวัติความเป็นมาของนามสกุลอีมีความหลากหลายและน่าสนใจ ต้นกำเนิด เชื่อกันว่านามสกุลอีมีต้นกำเนิดมาจากหลายตระกูลที่แตกต่างกันในสมัยโบราณ ตระกูลอีที่มีชื่อเสียงที่สุดคือตระกูลอีแห่งชอนจู ซึ่งเป็นราชวงศ์ที่ปกครองอาณาจักรโชซอนและจักรวรรดิเกาหลีเป็นเวลานานเกือบ หกร้อย ปี ความหลากหลาย นามสกุลอีประกอบด้วยตระกูลย่อยกว่า สองร้อยสี่สิบ ตระกูล ซึ่งแต่ละตระกูลมีประวัติและต้นกำเนิดที่แตกต่างกันออกไป ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ตลอดประวัติศาสตร์เกาหลีบุคคลที่มีนามสกุลอีมีบทบาทสำคัญในด้านต่างๆ เช่นการเมืองการทหารวรรณกรรมและศิลปะ ความนิยมในปัจจุบัน นามสกุลอียังคงเป็นนามสกุลที่ได้รับความนิยมมากในเกาหลีในปัจจุบัน และเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในระดับนานาชาติ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจอื่นๆ เกี่ยวกับนามสกุลอี การออกเสียง นามสกุลอีออกเสียงว่า อี ในภาษาเกาหลีและมักจะถอดเป็น ลี หรือ อี ในภาษาอังกฤษ การสะกด นามสกุลอีสามารถสะกดได้หลายแบบในภาษาอังกฤษ เช่น ลี อี รี รี หรือ อี บุคคลที่มีชื่อเสียง มีบุคคลที่มีชื่อเสียงมากมายที่ใช้นามสกุลอี เช่นนักแสดงอีมินโฮ นักร้องอีโยริ และนักธุรกิจอีกุนฮี สาม นามสกุล พัก เป็นนามสกุลที่พบมากเป็นอันดับสามในเกาหลี มีประชากรเกาหลีประมาณ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้นามสกุลนี้ ความหมายของ พัก คือ ต้นไม้ใหญ่ หรือ น้ำเต้า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง ความอดทนและความอุดมสมบูรณ์ ประวัติความเป็นมาของนามสกุลพักมีความหลากหลายและน่าสนใจ ต้นกำเนิด เชื่อกันว่านามสกุลพักมีต้นกำเนิดมาจากหลายตระกูลที่แตกต่างกันในสมัยโบราณ ตระกูลพักที่มีชื่อเสียงที่สุดคือตระกูลพักแห่งมิวยาง ซึ่งมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์เกาหลี ความหลากหลาย นามสกุลพักประกอบด้วยตระกูลย่อยกว่า หนึ่งร้อย ตระกูล ซึ่งแต่ละตระกูลมีประวัติและต้นกำเนิดที่แตกต่างกันออกไป ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ตลอดประวัติศาสตร์เกาหลีบุคคลที่มีนามสกุลพักมีบทบาทสำคัญในด้านต่างๆ เช่นการเมืองการทหารวรรณกรรมและศิลปะ ความนิยมในปัจจุบัน นามสกุลพักยังคงเป็นนามสกุลที่ได้รับความนิยมมากในเกาหลีในปัจจุบัน และเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในระดับนานาชาติ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจอื่นๆ เกี่ยวกับนามสกุลพัก การออกเสียง นามสกุลพักออกเสียงว่า พัก ในภาษาเกาหลีและมักจะถอดเป็น พาร์ค หรือ พัก ในภาษาอังกฤษ การสะกด นามสกุลพักสามารถสะกดได้หลายแบบในภาษาอังกฤษ เช่น พาร์ค พัก เบค หรือบาร์ค บุคคลที่มีชื่อเสียง มีบุคคลที่มีชื่อเสียงมากมายที่ใช้นามสกุลพัก เช่น อดีตประธานาธิบดีเกาหลีใต้พักจุงฮี นักฟุตบอลพักจีซอง และนักแสดงพักโบยอง สี่ นามสกุล ชเว เป็นนามสกุลที่พบมากเป็นอันดับสี่ในเกาหลี มีประชากรเกาหลีประมาณ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้นามสกุลนี้ ความหมายของ ชเว คือ ยอดเขา หรือ สูงสุด ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความสูงส่ง ความสำเร็จและความเป็นผู้นำ ประวัติความเป็นมาของนามสกุลชเวมีความหลากหลายและน่าสนใจ ต้นกำเนิด เชื่อกันว่านามสกุลชเวมีต้นกำเนิดมาจากหลายตระกูลที่แตกต่างกันในสมัยโบราณ ตระกูลชเวที่มีชื่อเสียงที่สุดคือตระกูลชเวแห่งคยองจู ซึ่งมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์เกาหลี ความหลากหลาย นามสกุลชเวประกอบด้วยตระกูลย่อยกว่า หนึ่งร้อย ตระกูล ซึ่งแต่ละตระกูลมีประวัติและต้นกำเนิดที่แตกต่างกันออกไป ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ตลอดประวัติศาสตร์เกาหลีบุคคลที่มีนามสกุลชเวมีบทบาทสำคัญในด้านต่างๆ เช่นการเมืองการทหารวรรณกรรมและศิลปะ ความนิยมในปัจจุบัน นามสกุลชเวยังคงเป็นนามสกุลที่ได้รับความนิยมมากในเกาหลีในปัจจุบัน และเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในระดับนานาชาติ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจอื่นๆ เกี่ยวกับนามสกุลชเว การออกเสียง นามสกุลชเวออกเสียงว่า ชเว ในภาษาเกาหลีและมักจะถอดเป็น ชอย หรือ เชอ ในภาษาอังกฤษ การสะกด นามสกุลชเวสามารถสะกดได้หลายแบบในภาษาอังกฤษ เช่น ชอย เชอ เควหรือเช บุคคลที่มีชื่อเสียง มีบุคคลที่มีชื่อเสียงมากมายที่ใช้นามสกุลชเว เช่นนักออกแบบแฟชั่นชเวจีอุง นักร้องชเวซึงยอน และนักแสดงชเวมินซิก แม้ว่าในซีรีส์เกาหลีหลายเรื่อง ตัวละครที่มีนามสกุลชเวมักถูกนำเสนอในบทบาทของผู้มีฐานะร่ำรวยหรือผู้มีอำนาจ แต่ในความเป็นจริงแล้วนามสกุลชเวไม่ได้มีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับความมั่งคั่งหรือสถานะทางสังคม ห้า นามสกุล ชอง เป็นนามสกุลที่พบมากเป็นอันดับ ห้า ในเกาหลี มีประชากรเกาหลีประมาณ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ใช้นามสกุลนี้ ความหมายของ ชอง คือ ซื่อสัตย์ หรือ ถูกต้อง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความจริงใจ ความซื่อตรงและความยุติธรรม ประวัติความเป็นมาของนามสกุลชองมีความหลากหลายและน่าสนใจ ต้นกำเนิด เชื่อกันว่านามสกุลชองมีต้นกำเนิดมาจากหลายตระกูลที่แตกต่างกันในสมัยโบราณ ตระกูลชองที่มีชื่อเสียงที่สุดคือตระกูลชองแห่งดงนาย ซึ่งมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์เกาหลี ความหลากหลาย นามสกุลชองประกอบด้วยตระกูลย่อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ตระกูล ซึ่งแต่ละตระกูลมีประวัติและต้นกำเนิดที่แตกต่างกันออกไป ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ตลอดประวัติศาสตร์เกาหลีบุคคลที่มีนามสกุลชองมีบทบาทสำคัญในด้านต่างๆ เช่นการเมืองการทหารวรรณกรรมและศิลปะ ความนิยมในปัจจุบัน นามสกุลชองยังคงเป็นนามสกุลที่ได้รับความนิยมมากในเกาหลีในปัจจุบัน และเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในระดับนานาชาติ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจอื่นๆ เกี่ยวกับนามสกุลชอง การออกเสียง นามสกุลชองออกเสียงว่า ชอง ในภาษาเกาหลีและมักจะถอดเป็น ชอง หรือ ชุง ในภาษาอังกฤษ การสะกด นามสกุลชองสามารถสะกดได้หลายแบบในภาษาอังกฤษ เช่น ชอง ชุง ยุง หรือจัง บุคคลที่มีชื่อเสียง มีบุคคลที่มีชื่อเสียงมากมายที่ใช้นามสกุลชอง เช่นนักแสดงชองจีฮุน นักร้องชองยงวา และนักกีฬาชองมยองฮี หก นามสกุล คัง เป็นนามสกุลที่พบมากเป็นอันดับ หก ในเกาหลี มีประชากรเกาหลีประมาณ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ใช้นามสกุลนี้ ความหมายของ คัง คือ แม่น้ำ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ความสงบและความมั่นคง ประวัติความเป็นมาของนามสกุลคังมีความหลากหลายและน่าสนใจ ต้นกำเนิด เชื่อกันว่านามสกุลคังมีต้นกำเนิดมาจากหลายตระกูลที่แตกต่างกันในสมัยโบราณ ตระกูลคังที่มีชื่อเสียงที่สุดคือตระกูลคังแห่งชินชอน ซึ่งมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์เกาหลี ความหลากหลาย นามสกุลคังประกอบด้วยตระกูลย่อยกว่า หนึ่งร้อย ตระกูล ซึ่งแต่ละตระกูลมีประวัติและต้นกำเนิดที่แตกต่างกันออกไป ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ตลอดประวัติศาสตร์เกาหลี บุคคลที่มีนามสกุลคังมีบทบาทสำคัญในด้านต่างๆ เช่นการเมืองการทหารวรรณกรรมและศิลปะ ความนิยมในปัจจุบัน นามสกุลคังยังคงเป็นนามสกุลที่ได้รับความนิยมมากในเกาหลีในปัจจุบัน และเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในระดับนานาชาติ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจอื่นๆเกี่ยวกับนามสกุลคัง การออกเสียง นามสกุลคังออกเสียงว่า คัง ในภาษาเกาหลีและมักจะถอดเป็น คัง ในภาษาอังกฤษ การสะกด นามสกุลคังสามารถสะกดได้หลายแบบในภาษาอังกฤษ เช่น คัง แก๊ง คาหิ่งหรือขัง บุคคลที่มีชื่อเสียง มีบุคคลที่มีชื่อเสียงมากมายที่ใช้นามสกุลคัง เช่นนักแสดงคังดงวอน นักร้องคังแดเนียล และนักกีฬาคังซึงยุน เจ็ด นามสกุล โช เป็นนามสกุลที่พบมากเป็นอันดับ เจ็ด ในเกาหลี มีประชากรเกาหลีประมาณ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้นามสกุลนี้ ความหมายของ โช คือ ต้นสน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเขียวชอุ่ม ความยั่งยืนและความอดทน ประวัติความเป็นมาของนามสกุลโชมีความหลากหลายและน่าสนใจ ต้นกำเนิด เชื่อกันว่านามสกุลโชมีต้นกำเนิดมาจากหลายตระกูลที่แตกต่างกันในสมัยโบราณ ตระกูลโชที่มีชื่อเสียงที่สุดคือตระกูลโชแห่งพยองยาง ซึ่งมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์เกาหลี ความหลากหลาย นามสกุลโชประกอบด้วยตระกูลย่อยกว่า หกสิบ ตระกูล ซึ่งแต่ละตระกูลมีประวัติและต้นกำเนิดที่แตกต่างกันออกไป ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ตลอดประวัติศาสตร์เกาหลีบุคคลที่มีนามสกุลโชมีบทบาทสำคัญในด้านต่างๆ เช่นการเมืองการทหารวรรณกรรมและศิลปะ ความนิยมในปัจจุบัน นามสกุลโชยังคงเป็นนามสกุลที่ได้รับความนิยมมากในเกาหลีในปัจจุบัน และเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในระดับนานาชาติ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจอื่นๆ เกี่ยวกับนามสกุลโช การออกเสียง นามสกุลโชออกเสียงว่า โช ในภาษาเกาหลีและมักจะถอดเป็น โช หรือ โจ ในภาษาอังกฤษ การสะกด นามสกุลโชสามารถสะกดได้หลายแบบในภาษาอังกฤษ เช่นโช โจ เชอหรือโจ บุคคลที่มีชื่อเสียง มีบุคคลที่มีชื่อเสียงมากมายที่ใช้นามสกุลโช เช่นนักแสดงโชจินวุง นักร้องโชซึงยอน และนักกีฬาโชกุกยอน แปด นามสกุล ยุน เป็นนามสกุลที่พบมากเป็นอันดับ แปด ในเกาหลี มีประชากรเกาหลีประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้นามสกุลนี้ ความหมายของ ยุน คือ ผู้ปกครอง หรือ ผู้ว่าราชการ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นผู้นำ ความรับผิดชอบและความมีอำนาจ ประวัติความเป็นมาของนามสกุลยุนมีความหลากหลายและน่าสนใจ ต้นกำเนิด เชื่อกันว่านามสกุลยุนมีต้นกำเนิดมาจากหลายตระกูลที่แตกต่างกันในสมัยโบราณ ตระกูลยุนที่มีชื่อเสียงที่สุดคือตระกูลยุนแห่งพาพยอง ซึ่งมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์เกาหลี ความหลากหลาย นามสกุลยุนประกอบด้วยตระกูลย่อยกว่า เก้าสิบ ตระกูล ซึ่งแต่ละตระกูลมีประวัติและต้นกำเนิดที่แตกต่างกันออกไป ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ตลอดประวัติศาสตร์เกาหลีบุคคลที่มีนามสกุลยุนมีบทบาทสำคัญในด้านต่างๆ เช่นการเมืองการทหารวรรณกรรมและศิลปะ ความนิยมในปัจจุบัน นามสกุลยุนยังคงเป็นนามสกุลที่ได้รับความนิยมมากในเกาหลีในปัจจุบัน และเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในระดับนานาชาติ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจอื่นๆ เกี่ยวกับนามสกุลยุน การออกเสียง นามสกุลยุนออกเสียงว่า ยุน ในภาษาเกาหลีและมักจะถอดเป็น ยุน หรือ ยุน ในภาษาอังกฤษ การสะกด นามสกุลยุนสามารถสะกดได้หลายแบบในภาษาอังกฤษ เช่น ยุน ยุน ยาหรือยูน บุคคลที่มีชื่อเสียง มีบุคคลที่มีชื่อเสียงมากมายที่ใช้นามสกุลยุน เช่นอดีตประธานาธิบดีเกาหลีใต้ยุนซอยอน นักแสดงยุนอึนเฮ และนักร้องยุนมิแร เก้า นามสกุล ชาง เป็นนามสกุลที่พบมากเป็นอันดับ เก้า ในเกาหลี มีประชากรเกาหลีประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้นามสกุลนี้ ความหมายของ ชาง คือ ความเจริญรุ่งเรือง หรือ ความมั่งคั่ง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์และความสุข ประวัติความเป็นมาของนามสกุลชางมีความหลากหลายและน่าสนใจ ต้นกำเนิด เชื่อกันว่านามสกุลชางมีต้นกำเนิดมาจากหลายตระกูลที่แตกต่างกันในสมัยโบราณ ตระกูลชางที่มีชื่อเสียงที่สุดคือตระกูลชางแห่งอินดง ซึ่งมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์เกาหลี ความหลากหลาย นามสกุลชางประกอบด้วยตระกูลย่อยกว่า ห้าสิบ ตระกูล ซึ่งแต่ละตระกูลมีประวัติและต้นกำเนิดที่แตกต่างกันออกไป ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ตลอดประวัติศาสตร์เกาหลีบุคคลที่มีนามสกุลชางมีบทบาทสำคัญในด้านต่างๆ เช่นการเมืองการทหารวรรณกรรมและศิลปะ ความนิยมในปัจจุบัน นามสกุลชางยังคงเป็นนามสกุลที่ได้รับความนิยมมากในเกาหลีในปัจจุบัน และเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในระดับนานาชาติ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจอื่นๆ เกี่ยวกับนามสกุลชาง การออกเสียง นามสกุลชางออกเสียงว่า ชาง ในภาษาเกาหลีและมักจะถอดเป็น จาง หรือ ชาง ในภาษาอังกฤษ การสะกด นามสกุลชางสามารถสะกดได้หลายแบบในภาษาอังกฤษ เช่น จาง ชาง ซาง หรือจาง บุคคลที่มีชื่อเสียง มีบุคคลที่มีชื่อเสียงมากมายที่ใช้นามสกุลชาง เช่นนักแสดงชางดงกัน นักร้องชางกึนซอก และนักกีฬาชางมินฮี สิบ นามสกุล อิม เป็นนามสกุลที่พบมากเป็นอันดับ สิบ ในเกาหลี มีประชากรเกาหลีประมาณ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ใช้นามสกุลนี้ ความหมายของ อิม คือ ป่า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ความสงบและความลึกลับ ประวัติความเป็นมาของนามสกุลอิมมีความหลากหลายและน่าสนใจ ต้นกำเนิด เชื่อกันว่านามสกุลอิมมีต้นกำเนิดมาจากหลายตระกูลที่แตกต่างกันในสมัยโบราณ ตระกูลอิมที่มีชื่อเสียงที่สุดคือตระกูลอิมแห่งพุงยอง ซึ่งมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์เกาหลี ความหลากหลาย นามสกุลอิมประกอบด้วยตระกูลย่อยกว่า สี่สิบ ตระกูล ซึ่งแต่ละตระกูลมีประวัติและต้นกำเนิดที่แตกต่างกันออกไป ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ตลอดประวัติศาสตร์เกาหลีบุคคลที่มีนามสกุลอิมมีบทบาทสำคัญในด้านต่างๆ เช่นการเมืองการทหารวรรณกรรมและศิลปะ ความนิยมในปัจจุบัน นามสกุลอิมยังคงเป็นนามสกุลที่ได้รับความนิยมมากในเกาหลีในปัจจุบัน และเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในระดับนานาชาติ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจอื่นๆ เกี่ยวกับนามสกุลอิม การออกเสียง นามสกุลอิมออกเสียงว่า อิม ในภาษาเกาหลีและมักจะถอดเป็น ลิม หรือ อิม ในภาษาอังกฤษ การสะกด นามสกุลอิมสามารถสะกดได้หลายแบบในภาษาอังกฤษ เช่น ลิม อิม ยิม หรือริม บุคคลที่มีชื่อเสียง มีบุคคลที่มีชื่อเสียงมากมายที่ใช้นามสกุลอิม เช่นนักแสดงอิมชียอน นักร้องอิมยุนอา ยุนอาวงเกิร์ลส์เจเนเรชั่น และนักกีฬาอิมดงยอน